สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มกะสิพาพี่น้องนะคะ มาทำเมนูนะคะ มื้อนี้สิเสนอสามเมนูเลยเด้อค่ะนี่พี่น้อง เป็นวัตถุดิบอยู่หน้าสาวเฉิ่มเลยเนาะค่ะ มื้อนี้สาวเฉิ่มสินำมาปรุงอาหารให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก สิมาเฮ็ดเมนูหยังก็รอเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลาหมึกค่ะ หนวดปลาหมึกงามๆ อันนี้ก็คั่วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เครื่องในไก่เด้อค่ะ นี่ก็เครื่องในไก่คั่ว อันนี้ก็เครื่องในไก่สดเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็มีวัตถุดิบนี่เลยเด้อค่ะ ไปค่ะ สาวเฉิ่มสิเสนอเมนูแรกเลยเนาะค่ะ เครื่อง ไอ้หยังก็ล่ะ แกงอ่อมเครื่องในไก่เนาะเธอเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเพิ่นขอมาอยู่ค่ะ ว่าแกงไก่ใส่บักหุ่งน่ะเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะ ใส่มะละกอเนาะ เด้อค่ะ เครื่องในลงไปแล้วค่ะ เมนู โอ้ หม้อเพิ่นฮ้อนเนาะ แต่ละเครื่องเพิ่น
เครื่อง
เครื่องก็จะมีนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ พริก ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะ หอมแดงพร้อมเด้อค่ะ ตำใส่กันโลดพี่น้องเนี่ย เครื่องเขาก็ลงไปค่ะ อ่อมไก่ใส่มะละกอเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องมื้อนี้ ขายของมาแล้วค่ะ ขายดีอยู่ค่ะ สาวเฉิ่มไปเลาะต่ออีก บ่อยากว่าถ่ายหลายอัน EP หลายก็เลยถ่ายคลิปเดียวนั่นล่ะ มันสิยาวโพดก็เลยไปเลาะขายกับนายหูดำอีกค่ะ แต่ว่าข้าวโพดเฮาก็เหลือข้าวโพด พวกข้าวโพดน้อยเนาะ ถ้าเบิ่งว่าเฮาจะเฮ็ดอีหยังไปขายอีกมื้อหน้าค่ะ รายได้ก็ดีอยู่ เนี่ยค่ะ คั่วหอมๆ ใส่กันก่อน ใส่บักเลนนี่ค่ะ
เลนครับ
ใส่บักเลนเด้อค่ะ หรือว่ามะเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือส้มบ้านเฮานี่แหละ เครื่องหอมๆ แล้วเฮาก็ค่อยเติมน้ำหน่อยนึง อ่อมไก่สูตรลาวๆ เด้อค่ะพี่น้อง อ่อมไก่สูตรลาวๆ หยอดน้ำเลยล่ะค่ะ ส่ำนี้เครื่องหอมแล้วเนาะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ หอมๆ บ่ต้องใส่น้ำหลายดอก แกงอวดตัวเนี่ย แต่ว่าก็ใส่เพื่อบักหุ่งค่ะ เนาะ <coughs> หอมแฮงดีมากเลย อวดตัว อันนี้ปรุงได้ปะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงรสนะคะ ชูรสค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ถึงจะเป็นอ่อมไก่เฮาก็บ่ถิ่มน้ำปลาร้านะคะ ใส่ 2 ช้อนโต๊ะไปเลย
นี่
คนได้เป็นพี่น้องแต่ว่าอย่าเป็นคนเพิ่นหลายปานนี้ค่ะเพราะเฮ็ดเครื่องเพิ่นพอดีกันละเฮาก็ พอเลย แต่ว่าสะเสริมเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยค่ะบ่เฮ็ดตอนน้อยเด้อค่ะจะได้ออมแบบแซ่บๆเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ่าแต่แบบว่าเพิ่นสุกแล้วเฮาก็ถ่ารอชิมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ชิมเบิ่งแล้วก็ค่อยใส่บักฮุ่งลงไปใกล้จะสุกพุ่นล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้อง แซ่บบ่ค่ะแกงอ่อมเครื่องในไก่เนาะค่ะ มาบัดนี้เสริมสลัดเติมบักฮุ่งลงไปได้แล้วค่ะใกล้สุกละ มาพี่น้องมาเนี่ยค่ะใส่บักฮุ่งเด้อค่ะมะละกอเด้อพี่น้องแล้วแต่สิสับรูปทรงใดเด้อค่ะ แต่ว่าเสริมเฮ็ดบางๆแต่ว่า รูปทรงบ่มีค่ะ <laughs> รูปทรงบ่มีเฮ็ดตามเลยเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะเฮ็ดขายก็ได้เมนูนี้ ลูกค้าชอบมากๆเลยค่ะสำหรับพี่น้องเพิ่นที่ว่าเพิ่นมักเมนูอิสาน อ่อมไก่แบบอ่อมแบบอิสานบ้านเฮา ถ้าอ่อมเนื้อนี่ใส่บักเขือค่ะค่อยเข้ากันสิอ่อมเนื้อใส่บักหุ่งนี่บ่เข้ากันเด้อพี่น้อง เอากับบักหุ่งลงไปหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ได้อะไรเด้เนี่ยค่ะอันนี้ก็เสริมสิร้อยบักหุ่งสุกหน่อยเดียวเนาะเนี่ย บักหุ่งเฮ็ดบางๆบึดเดียวก็สุกค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นมักผู้ลางคนเพิ่นมักคันเฮาตับไปขายนี่ เฮาก็แบบเอาลงไปจักบึดแล้วก็ลงได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงค่ะแล้วก็เตรียมใส่ผักชีตบท้ายแล้วก็ซิมเบิ่งพอดีก็เอาเลยค่ะ สุกแล้วค่ะใส่ผักชีลงไปแล้วค่ะผักชีลาวเด้อพี่น้อง ผักชีลาวค่ะ เสร็จแหละอ่อมไก่ อ่อมเครื่องในไก่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะอ่อมไก่ก็ได้คือกันเด้อค่ะใส่มะละกอนี่คือสุดยอดที่สุดเลย
อืม
หายห้วนๆๆๆปิดแก๊สเลย โอ้ยสุกแล้ว
ปิดปิดปิด แซ่บครับ
หนึ่งเมนูไปตักเลยไปนะคะ แซ่บพี่น้อง อ่อมไก่ค่ะ ตำบักหุ่งหลายๆเนาะ โอ้เอาพี่น้องตักตัวนี้ก่อนนะค่ะ แซ่บๆค่ะเมนูแรกของสาวเฉิ่มเลยค่ะมื้อนี้นำเสนอให้พี่น้องแบบไอ้อิหยังก็ล่ะเทื่อสนใจอยากไปเฮ็ดนำเนาะค่ะอ่อมไก่ใส่มะละกอเนาะค่ะ
มาครับนี่
มาค่ะเมนูที่สองเนาะค่ะอันนี้เครื่องในไก่สาวเฉิ่มบ่ได้อันเฮ็ดตอนดิบสู่เบิ่งเด้อค่ะคั่วเรียบร้อยแล้วเนาะเธอเนาะตอนเฮาเกี่ยวเฮาก็เกี่ยวใส่กระเทียมนะค่ะน้ำมันหยอดหน่อยนึงถ้ามันบ่มีมันเนาะค่ะ
แม่นครับ
เริ่มจากเกี่ยวแล้วเฮาก็ใส่เกลือพร้อมเด้อค่ะตอนเกี่ยว มะนาวเด้อค่ะ ลาบเครื่องในไก่ค่ะ มื้อนี้เสนอเมนูเครื่องในไก่เนาะเธอเนาะ ว่าเราไปซื้อเครื่องในไก่มาเราก็เลย เธอคิดอยากพร้อมบ่ได้กินโดนละเครื่องในไก่ มื้อหน้าสิให้
จะกินลาบโครงไก่เหรอลาบกับต้มพุ่นแหละ
หมก หมกก็แซ่บ
น้ำปลาร้าครับ
ปลาร้าหยอดเด้อค่ะ
ชูรสครับ
ชูรสหน่อยนึง ค่ะพี่น้อง หลายๆท่านเพิ่นก็โทรมาสั่งสาวเฉิ่มค่ะสาวเฉิ่มก็เลยได้เฮ็ดพริกป่นอันนั้นพร้อมมื้อนี้ก็ตำเนี่ยค่ะ ไอ้มื้อนี้ก็ปั่นขั่วคือกันแล้วนี่ล่ะค่ะพริกป่นกับข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะบรรจุภัณฑ์เฮากะพุ่นล่ะพริกป่นสาวเฉิ่มก็ขายพร้อมเด้เพิ่น สั่งสาวเฉิ่มมาสาวเฉิ่มก็
เฮ็ดส่งไปพี่น้องครับ
อิหยังก็ล่ะเฮ็ดส่งให้พี่น้องเพิ่น ผู้เพิ่นบ่ได้ขั่วนำคอนโดหรือว่าเพิ่นอยู่บ้านหรือว่าเพิ่นบ่อีหลีเพิ่นก็บ่ค่อยได้ขั่วจั่งซี้ก็เฮ็ดส่งไปให้เพิ่นกินนำค่ะ พริกป่นกับข้าวคั่วน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่เกลือแม่นหมดทุกอย่างเนาะเธอเนาะ
นี่ครับ ลาบก็ใส่ครับ
ลาบก็ใส่ ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆมื้อนี้ แม่คั่วให้ ชิม
หอมบัวเราได้กินแล้วตัวนี้
หอมนะค่ะหอมบัวกับอัน
หอมป้อม
หอมป้อมอยู่สวนสาวเฉิ่มนี่ล่ะค่ะ ปลูกอันใดก็ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นจะบ่งามเฮาก็ คอยดูแลบำรุงรักษาเอาบักแตงก็ออกหมากละ เสียดายจังว่าฝนตกมา3มื้อเนี่ยค่ะ แตงสาวเฉิ่มก็คือเหลืองเขาบุนี่มันสิหึมนั่นนี่นะ สมๆมื้อเลยหอมข้าวคั่วพุ่นน่ะ แล้วก็แม่นแล้วล่ะนี่ค่ะดูพี่น้องเครื่องผักที่เรากินกับลาบก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยนะเธอ โอ้ก็แซ่บดีเนาะ
แซ่บบ่พริกสดมากัดโป๊ะบัดนี้พี่น้องนะจานมาเถอะ เผ็ดบ่เถอะ <laughs> ซีมซอยกัน พี่น้องเพิ่นกะขอมาอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดแต่ละอย่างเนาะพี่น้องก็เฮ็ดตามสาวเฉิ่มโลดก็ได้เด้อค่ะสาวเฉิ่มก็บอกบ่ถูกคือกันใส่อิหยังน้ำหนักเท่าใดกับแม่ก็ได้ค่ะเฮาก็ชิมเอาบัดนี้ผู้เพิ่นว่าอยากเฮ็ดลาบเนื้อขายเพิ่นบ่กินเนื้อบัดเนี่ยเพิ่นก็เลยอยากชิม
เครื่องในไก่
เพิ่นก็เลยอยากได้เครื่องอันนั้นเนาะอันนี้ก็เสร็จอีกเมนูค่ะเบิ่งผักเขา ผักเครื่องอันลาบเครื่องในไก่เนาะค่ะกับผักกระเดาขนาดต้นใหญ่บักเขือเปราะกะหล่ำค่ะพริกหยวกเนาะค่ะนี่พี่น้องคู่กันเสร็จไปค่ะ2เมนูแล้วค่ะ
นี่
มาค่ะบัดนี้เมนูสุดท้ายเนาะค่ะเอาแซ่บๆนำกันเลยค่ะเสร็จไป2เมนูละ ตำปลาหมึกเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องตำหนวดปลาหมึกเนาะค่ะลวกเรียบร้อยละในหูดับมันลวกสุกๆซื่อๆเด้อค่ะมันหนวดงามๆหนวดใหญ่หนวดแซ่บนะ หนวดปลาหมึก เครื่องเพิ่นค่ะนะ ตำเริ่มแรกจากตำพริกเนาะค่ะ ตำพริกแซ่บหิวข้าวละกินหยังก็แซ่บหมดพี่น้อง พริกพลาสติกซุมื้อนี้ก็เผ็ดคักเลยเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บก่อน น้ำตาลปี๊บเด้อค่ะ
นี่แหละต้องรุ่นเนี่ย
ใส่อีกหน่อยนึงก่อน ปลาหมึก ชูรสกันเติมลงไปแน่ค่ะ ของมันขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าเฮาค่ะ
น้ำปลา
ปลาหยอดหน่อยนึงเด้อค่ะ หอม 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 อันนี้เอาแกะกันนิดนึง เนี่ย
คือแม่ค้าครับ คือแม่ค้าครับ
เพราะว่าตำของเขามันน้ำบ่หลายดอก ถ้ามันอยากได้น้ำหลายมื้อหน้าต้อง อีหยังก่อ ใส่น้ำมะขามเนาะเธอเนาะ ลองตำใส่น้ำมะขามเปียกอยู่มื้อหน้า เห็นมันตักโจกใส่ก็เป็นตาแซ่บบ่ มันมาตำสิแซ่บบ่ มันสิบ่เข้ากับน้ำปลาแดกเฮาดิ
บ่เข้ากัน เราต้องใส่
ออกเปรี้ยวหวานแน่ ตำปลาหมึกกินกับข้าว หอมลงไปกัน หนวดข้าวโพดไป แล้วก็น้ำหอม
โอ้ แซ่บไปเถอะครับ
กินด้วยนะ มาพี่น้อง ตำหมดถาดอยู่แล้วเด้อค่ะ กิโลหนึ่งพุ้นนี่เนี่ย แต่ว่าลวกแล้วส่ำนี้ซื่อๆ หรือว่าบ่ฮอดกิโลเด้อ ทุกอย่างมันคือถุงละกิโลอยู่ โอ้ แซ่บครับ มาซีมมึงเด้อเถอะพุ้นนะ โอ้ พี่น้องยังไม่ได้ใส่ข้าวโพดเด้อค่ะ ใส่ข้าวโพดเด้อพี่น้อง
ข้างหลังก็ซิมจับนะครับพี่น้อง
ฮะ <laughs> แซ่บหรือเผ็ดนะ แซ่บหรือเผ็ดนะค่ะ มาพี่น้อง แซ่บคัก ตำหนวดปลาหมึกใส่ข้าวโพดค่ะ ออกเปรี้ยวหวาน ปกติบ่กินหวาน แต่ว่ากินกับข้าวกินได้ มื้อนี้อารมณ์แบบอยากกินหวาน หลายไหล กัดกับยอดคะน้าไปเนี่ย สดๆ เด้อค่ะ ยอดคะน้า สดโผล่ๆ แล้วเด้อเธอ แต่ว่าเธอสิไหวอยู่บ่แค่นั้นแหละเนี่ย
นั่นแหละปัญหาอยู่ตรงนี้พี่น้อง
ว่าสิบ่เผ็ดนี่เนี่ย ตกลงกันเลยดิค่ะว่าใส่ส่ำนี่ อย่าหยอดคะน้ามาบัดนี้เธอ โอ้ พี่น้อง มา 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 แซ่บๆ ค่ะ
นี่
เบิ่งยอดคะน้าดูพี่น้อง ปานหน่อไม้ <laughs> แซ่บบ่ค่ะ เสร็จละค่ะ ไปเบิ่งแนวกินเฮาครบเบิ่งสามเมนู อันนี้ตำปลาหมึกเด้อค่ะ ใส่ข้าวโพดเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย
นี่ครับ
นี่แหละเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้อง เมนูแรกที่สาวเฉิ่มได้พาเฮ็ดไปแล้วค่ะ แกงอ่อมเครื่องในไก่ใส่มะละกอเนาะค่ะพี่น้อง ลองสูตรนี้เบิ่งเด้อค่ะ แซ่บๆ หรือว่าจะเป็นน่องเป็นเนื้อเป็นหยังก็ได้หมดค่ะ อีกเมนูก็ลาบเครื่องในไก่ค่ะ ลาบลาวๆ ของเฮานั่นแหละ ก้อยแซ่บๆ นี่แหละค่ะ พี่ เมนูขาดบ่ได้เลยนะคะ ตำหนวดปลาหมึกใส่ข้าวโพดค่ะ แซ่บๆ เนาะค่ะ รสเปรี้ยวหวานเผ็ดๆ ซะละบัดนี้ค่ะพี่น้อง กัดกับยอดคะน้าเนาะค่ะ กรอบๆ ก้านใหญ่ๆ พี่น้อง ผักกะคู่กันกับลาบผักกะเดาค่ะ พริกสด พริกหยวก กะหลอกกะหล่ำเนาะค่ะ เอาละเด้อค่ะ คลิปนี้สาวเฉิ่มก็ถือว่ามานำเสนอเมนูเนาะค่ะ สามเมนูล้วนๆ เลย มันสิยาวเกินไปเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะ แล้วค่อยไปกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ